สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
ช่างมันเถอะ ปล่อยมันเป็นไป มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน ช่างมันเถอะถ้ามันต้องเป็นอย่างนั้น ก็คงต้องนั่งทำใจ ใครจะรวยจะจนหรือใครจะบ่นก็ช่างเขา ใครจะนินทาเราหรือใครจะเมาว่าไม่ดี ใครจะรวยเงินทองหรือใครจะมั่งจะมีสี ใครจะเก่งจะดี ก็ช่างมัน เลือกตั้งสอสอ เลือกตั้งสว เลือกตั้งสจหรืออบต เลือกแล้วเลือกอีกเลือกไปจนท้อเมื่อไรน้อง จะพอกันสักที โอ้ย ช่างมันเถอะ ปล่อยมันเป็นไป มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน ช่างมันเถอะถ้ามันต้องเป็นอย่างนั้น ก็คงต้องนั่งทำใจ ปล่อยมันไปตามทางของมัน ปล่อยมันไปตามเหตุผลของมัน ปล่อยมันไปก็คงจะมีสักวันน้อ ง ช่างมันเถอะ ปล่อยมันเป็นไป มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน ช่างมันเถอะมันต้องเป็นอย่างนั้น ก็คงต้องนั่งทำใจ
คุณผู้ชมครับช่างมันเถอะนะฮะก็คือปล่อยวางกับมันนะฮะอย่าไปตื่นตระหนกกับมันไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาความทุกข์ใจความเหน็ดเหนื่อยความท้อแท้เสียงดนตรีช่วยได้เนาะ
ครับ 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 ครับผมนะช่วยได้เยอะเลยเนี่ย
นะครับคุณป๊อปครับ นะครับ
บางทีการ ทำใจให้สบายนะเปิดใจยอมรับมันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อืม ครับ
มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นนะแต่ถ้าถ้าเราแบบเออแบบทำใจให้สบายๆบางทีเราก็รับได้ทุกสถานการณ์
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อืม ครับนะ
ความสุขมันก็อยู่ที่ใจของเราเนี่ยเองนะ
ช่างมันนะฮะอย่าไปช่างเผือกนะฮะ
ครับช่าง <laughs>
โอเคครับคุณผู้ชมฮะนี่คือ Cover Life Talk โดยกับผมรัชตะสมรทิพย์ก็ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเป็นรายการสดนะครับในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาครับก็ส่งข้อความกันมาได้เดี๋ยวช่วงนี้เราเปิดสายคุยกันสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะพูดคุยกับป๊อบเส็งชัย
ครับ
นะครับกับอัลบั้มของเขาก้าวที่หนึ่งของเส็งชัยนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ ถึงหกนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ ถึงหก หรือจะเป็นข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับส่งขึ้นมาฮะเราจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับนะครับก็ส่งมาให้กำลังใจสำหรับป๊อบเส็งชัยที่หมายเลข
ครับ
เอส เอ็ม เอส ของเราฮะเขาบอกว่าพิมพ์พิมพ์ P แล้วตามด้วยเลขห้าก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า พิมพ์ พี ไฟ นะครับ พี ไฟ แล้วก็ข้อความของคุณส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า อัลบั้มชุดนี้ครับ กับความตั้งใจนะครับในช่วงเรารอสายนะครับ
ครับ
กับความตั้งใจของป๊อปเองนะครับเห็นบอกว่านอกจากเล่นดนตรีภาคกลางคืนสร้างงานศิลปะทางด้านดนตรีแต่งเพลงร้องเพลงแล้วเนี่ยยังมีธุรกิจเล็กๆด้วย
ครับ
นะครับทำเกี่ยวอะไรฮะตอนนี้ทำมาเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับ
ก็เป็นร้านอาหารเล็กๆนะฮะเป็นเป็นดนตรีเพื่อชีวิต
กับ ดนตรีเพื่อชีวิต
เพราะว่าเราเป็นคนชอบเล่นดนตรีก็เลยเอ่อไปเล่นเองเลยนะ
เปิดร้านซะเอง
<laughs> ทำกับ
<laughs> ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านลงขันนะอยู่แถวแถวเลี่ยงเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ลงขัน นะถนนเลี่ยงเมืองนะครับคุณผู้ชมครับเลี่ยงเมืองกับร้านอาหารลงขันนะครับก็แวะไปอุดหนุนกัน
ครับ ครับ แวะไปอุดหนุนกันนะครับแล้วก็ไปฟังดนตรีไปร่วม
นะครับแล้ว
ร่วมแจมร่วมสนุกกันได้ครับ
ได้เลยนะครับนะครับมีคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านครับ
ครับที่นั่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ไหมฮะ นะครับก็ยกโทรศัพท์มาครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ ถึงหกนะครับรายการมีทักทายเข้ามานะบอกว่ารายการใหม่
มีรายการใหม่
ฮัลโหล
บอกเคยเห็นผมอยู่ที่ร้านด้วยนะฮะ
ใช่ไหมนะฮะนะฮะ อ๋อเหรอฮะ อ๋อตอนนี้มีคนชมอยู่นะครับ
ก็บอกมีเคยเห็นผมที่ร้านด้วย
นะครับ ครับผมนะฮะก็ยกโทรศัพท์มาให้กำลังใจครับส่งข้อความมาได้ครับพิมพ์ พี ไฟ ครับพิมพ์ พี ไฟ แล้วก็ ข้อความของคุณส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นะครับ น้องยุ้ยร้องเพลงเพราะมากเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะฮะจากคุณป๊อตนะฮะก็ส่งข้อความมาได้ครับพิมพ์ พี ไฟ แล้วก็ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ครับนะครับ ตอนนี้สายรออยู่หรือเปล่าครับ สวัสดีครับ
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 ครับผม
ผมไม่ได้ยินนะฮะ ผมไม่ได้ยินเลยนะฮะ
อืม
นะครับไม่เป็นไรฮะ
คงจะขัดข้องทางเทคนิคหน่อย
นะครับเดี๋ยวก็ยกโทรศัพท์มาใหม่ครับสายอื่นก็ได้ครับ
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ ถึงหกนะครับเลขนะฮะสามหมายเลขเข้าใจว่าทางนู้นจะไม่ได้ยินเรานะครับนะครับคุณคุณป๊อปครับอัลบั้มชุดนี้เป็นก้าวแรก
ฮัลโหล
ครับผม
นะครับแล้วก้าวต่อไปเลยครับวาง
ก็
คอนเซปต์อย่างไรบ้าง
คิดว่าจะจะทำเพลง
อืม
อยากจะทำเพลงที่เป็นแนวสร้างสรรค์บ้างนะให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่า เอ่อ อยากจะมีเพลงอยากให้วงการเพลงของเรามีเพลงที่
ครับ
สร้างสรรค์มองโลกในแง่ดีบ้าง
ครับ
นะครับไม่อยากจะคือเพลง เอ่อ แบบรักคุดอะไรแบบมานี้ก็คงจะไม่ค่อยมีกันเพราะว่าผมจะเป็นคนที่อยากจะมีเพลงที่ให้กำลังใจแล้วก็มองโลกในแง่ดีบ้างเพราะว่า
รักคุณ ไม่ค่อยมี แนวต่อสู้ อืม
บางครั้งการมองโลกในแง่ดีทำให้เรามีความรู้สึกดีๆแล้วก็มีความสุขกับตัวเราด้วยแล้วก็อยากจะให้
ครับ ครับ
น้องๆเพื่อนๆได้ได้มองโลกในแง่ดีมองโลกเป็นทางบวกครับ
อืม ทางบวกนะฮะทางบวกนะก็คือ
อยากจะเขียนเพลงในทางนี้ด้วย
แต่แต่อย่าไปขับบวกกัน
ครับ
ไม่ดี <laughs> มีข้อความพอสมควรนะฮะผลงานดีช่วยกันผลักดันศิลปินครับจากจอมดินแดงนะครับก็ส่งข้อความนะฮะแล้วก็บอกว่าพี่ป๊อปเล่นกีตาร์ดีนะฮะชอบมากจากน้องมิกนะฮะคุณมิกนะครับก็ส่งข้อความอย่างนี้มาให้กำลังใจกันนะครับที่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย ครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ชื่นใจนะเวลาเห็นข้อความ
ครับชื่นใจชื่นใจ
นะฮะนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ที่ต่างประเทศนะครับหลายคนก็ชมอยู่ในตอนนี้ครับดาวเทียมทุกระบบ ซี ยู Band เค ยู Band หรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ดูได้
ครับ
นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สไมล์ดีเจ นะครับ net slash พี ไฟ แล้วก็ slash นะครับตอนนี้มีสายไหมครับ มีสายไหมครับศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ถึงหกนะครับสวัสดีครับ ได้ยินไหมครับไม่มีนะครับเพลงฟังสบายๆมากเลยครับช่างมันเถอะนะฮะ
ครับ
หมายถึงชื่อเพลงนะฮะ
เขาชื่อเพลงชื่อเพลง
นะครับอัลบั้มชุดนี้ก็มีหลายเพลงแล้วฮะคุณป๊อปฮะในช่วงที่เรายังมีเวลาอยู่นะครับ
ครับ
ช่างมันเถอะมีทั้งหมด
มีสิบสองเพลงเนี่ย
สิบสองเพลงนะสองเพลงก็แต่งเป็นส่วนใหญ่
ในอัลบั้มชุดนี้ครับ ครับเขาจะแต่งแล้วก็
ก็จะเป็นแนวแบบโฟล์กสบายๆอืม
ก็เป็นโฟกเป็นโฟกด้วยเป็น
ครับ
เอ่อเป็นแนว คงจะเป็นป๊อปผสมอะป๊อปผสมลูกทุ่งอะไรเงี้ยเป็นเป็นเพลงช่วยชีวิตลูกทุ่งครับ
พอผสม อืม ครับในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันแบบช่วงนี้นอกจากปัญหาต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่นะครับอยากจะให้กำลังใจสำหรับคนทำงานสำหรับคนมาต่อสู้มาใช้ชีวิตมาเรียนหนังสือในกรุงเทพนะครับอยากจะให้กำลังใจอะไรเขาบ้างครับคุณป๊อปครับ
ประมาณนี้ ครับ ครับ ครับก็ไม่ว่าจะเป็นการงานแล้วก็การเรียนนะครับ
อืม
ก็พี่น้องที่คงเรียนอยู่คงจะ
ครับ
คงรู้สึกในการเพราะช่วงนี้ก็ใกล้ final กันแล้วก็คงจะ
final นะฮะ
เคร่งเครียดกับตำรับตำราบางสิ่งบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกรด
อืม ครับ
ออกมาหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ความผิดหวังอะไรต่างๆนะครับผมว่าบางทีต้องต้องทำใจแล้วก็ปล่อยปล่อยวางแล้วช่างมันเถอะ
ทำใจ ช่างมันเถอะ
คำคำพูดแค่คำพูดเดียวนะ
เหมือนเพลงเหมือนเพลงนะเหมือนเพลง
คำพูดแค่คำพูดเดียวมันทำให้เรารู้สึกดีนะฮะ
ครับ นะฮะเช่น
ก็เลย ช่างมันเถอะอย่างนี้ผมก็เลยเอามาเขียนเป็นเพลงเลย
เช่น รักนะตัวเองนี่ก็โอเคเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับมันมีสายเข้ามานะสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าผมยังไม่ได้ยินนะฮะยังไม่ได้ยินสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นะครับ
ครับก็หลุดไปคงจะหลุด
หลุดไปนะฮะหลุดไปไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราพยายามที่จะหาทางนะฮะที่จะพูดคุยกันนะครับศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ถึงหกครับสามหมายเลขครับลองกดเข้ามาให้กำลังใจป๊อปนะฮะป๊อปเส็งชัยกับอัลบั้มนะครับความตั้งอกตั้งใจที่คุณป๊อปตั้งใจอยากจะฝากบอกนะครับกับอัลบั้มของเขานะครับเดี๋ยวเรามอบของที่ระลึกสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะเมื่อสักครู่เราก็มอบให้กับน้องยุ้ยไปแล้วนะฮะในช่วงเบรกแรกเรามอบ
ครับ ได้
ช่วงเบรกเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
สำหรับของขวัญนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก พี ไฟว์ ครับนะครับคุณนะฮะเป็น
อ๋อขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมของที่ระลึกนะครับเป็น พี ไฟว์ แล้วก็น้องยุ้ยก็ได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปทานนะฮะดูแลสุขภาพนะฮะ
ครับ ครับผมนะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้านะฮะคอลิเดย์นะครับไฟเบอร์คอฟฟี่สำหรับสาวๆ
ดีครับดี อืม
หรือโพชงนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่
ครับ
ทำให้เรา
ดีๆกับสุขภาพทั้งนั้นเลย
ดีๆสุขภาพนะครับเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูเรื่องราวดีๆกับเนื้อหาสาระของเรานะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับทุกเสาร์อาทิตย์ช่วง
ครับ
สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาคุณป๊อปอยากจะฝากอัลบั้มผลงานชุดนี้กับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็แฟนคลับของคุณป๊อปยังไงฮะ
ครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ระยะเวลาหลายปีผ่านมานะครับ
ครับ อืม
ก็ ขอบคุณทุกๆแรงใจเพราะเราเป็นศิลปินที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินอินดี้นะครับไม่ได้มีค่ายสังกัดอะไรเราก็ทำกันเอง
ครับ อืม ครับ
ทำเองเขียนเองแล้วก็ร้องเองนะครับ
ครับ อืม
ก็เป็นความ รักในดนตรีแล้วก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมา
ครับ
ให้พี่น้องได้ฟังกันให้หายเหนื่อยกันนะครับ
ครับ
ฝากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะฮะยังไงดูแลสุขภาพแล้วก็
ครับ อือฮึ
ดื่มทานบำรุงสุขภาพตัวเองสักนิดนึงก็จะเป็นการดีนะครับ
ครับ
ก็พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะครับ
ครับ
เป็นห่วงกันนะครับ
ครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับป๊อบเส็งชัยกับอัลบั้มของเขาก้าวที่หนึ่งป๊อบเส็งชัยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับแหมเวลาของเราแป๊บเดียวครับคุณป๊อปนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสโอกาสหน้านะครับ
ครับ
ก็จะมาโชว์ดนตรีสดๆกีตาร์สดๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะลากับเพลงของคุณป๊อปนะฮะจะเล่นสดๆไหมฮะหรือ
ได้ครับ
สดๆเลยนะฮะจะเล่นสดๆแล้วก็จากลากันไปนะครับแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้กับ Cover Life Talk นะครับกับผมรัชฏะ สมรทินกรวันนี้ขอบคุณน้องยุ้ยทิพวารีนะครับ ตาตุ๋ยเรคคอร์ดนะครับผู้จัดการนกแล้วก็คุณป๊อบเส็งชัยแล้วก็อีกหลายท่านที่มาให้กำลังใจในสตูดิโอนะครับวันนี้ลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
แม้ชีวิต พ่อก็ยอมยกให้ เหนื่อยแค่ไหน บอกกับใจ ไม่ให้ท้อ เจ้าคือฝันคือความจริง คือสิ่งที่พ่อทักทอ ดังสายใย เกิดก่อเป็นรักผูกพัน